ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการแปลงทางเรขาคณิตซึ่งเป็นบทที่สี่เป็นบทที่สี่ของคณิตพื้นฐานนะคะถ้าเกิดสมมติว่าใบงานที่แม่แขวนไว้ใน Classroom เนี่ยเราก็จะอยู่ใน รหัสคอควายสองสองหนึ่งศูนย์หนึ่งในบทที่สี่นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยแม่ได้ จัดทำมาจากหนังสือเรียนของเราเลยเพื่อให้สะดวกในการใช้เรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดเพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะต้องวาดรูป มีรูปภาพประกอบและเป็นรูปที่ จะต้องเอ่อขนาดไซส์หรืออะไรความถูกต้องอ่ะค่อนข้างจะต้องเหมือนกับในหนังสือนะคะเพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดบางตัวนักเรียนเวลาทำ สามารถที่จะทำลงไปในหนังสือเลยแล้วก็ถ่ายรูปส่งแม่ได้ นะคะหรือถ้าเกิดสมมติว่าใครมี iPad หรือใครสามารถปริ้นออกมาได้ปริ้นเอกสารชุดนี้อันนี้แม่ก็จะคัดเฉพาะหน้าที่แม่ใช้ใช้สอนนะคะมาจัดทำให้ใหม่โดยเวลาแบบฝึกหัดอย่างเงี้ยแม่ก็จะมีหน้ากำกับนะลูก เช่นเนี่ยค่ะแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่ง จะอยู่ในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสองถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า แล้วก็เลือกมาข้อไหนที่แม่จะใช้สอนหรือให้เราทำ นะคะก็จะเป็นประมาณนี้โดย ในส่วนของตัวที่นอกเหนือจากหนังสือจะเป็นตั้งแต่หน้า เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะหน้ายี่สิบแปดลูกหน้ายี่สิบแปดเป็นต้นไปจะเป็นแบบฝึกหัดทบทวนที่ไม่ได้มีในหนังสืออันนี้นะคะเราเวลาทำส่งเราอาจจะต้องเขียนใส่สมุด นะหรือใครสะดวกปริ้นก็ปริ้นออกมานะคะแต่คนที่ทำในหนังสือก็คือเพิ่มเติมแค่หน้าตั้งแต่หน้ายี่สิบแปดแค่นั้นเอง นอกนั้นเหมือนในหนังสือเป๊ะเพราะว่าแม่เอามาจากในหนังสือเลยเพื่อสะดวกในการเรียนเนาะ อ่าโอเคมาเริ่มกันจากตัวแรกเลยการแปลงทางเรขาคณิต อ่าเรารู้อยู่แล้วว่ารูปเรขาคณิตเนี่ยมันมีหลายรูปมากไม่ว่าจะเป็นสองมิติหรือสามมิตินะคะถ้าเกิดเป็นตัวอย่างอันเนี้ยจะเป็นการแปลงที่เป็นสองมิติในด้านซ้ายมือและด้านขวามือเป็นการแปลงของรูปเรขาคณิตสามมิติซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะมีความลึกความหนาขึ้นมาด้วย เนาะทีนี้นะคะการแปลงทางเรขาคณิตที่เราจะเรียนมีสามหัวข้อหลักใหญ่ๆหนึ่งการเลื่อนขนาน การเลื่อนขนานคืออะไรการเลื่อนขนานคือเหมือนคล้ายๆกับว่าเราวางโต๊ะไว้ที่พื้นแล้วหนูขยับโต๊ะอะลูกหนูเลื่อนโต๊ะมันจะเลื่อนไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลัง เลื่อนได้ หรือขยับอะไรก็ตาม วางของไว้บนชั้นที่หนึ่งขยับขึ้นไปบนชั้นที่สองอันนั้นก็คือเลื่อนขึ้นบน หรือว่าในลักษณะของลิฟต์ ลิฟต์เนี่ยมีการขึ้นลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงถูกไหมคะ ซึ่งการเลื่อนขนานคุณสมบัติของเขาคือ รูปต้นแบบที่โดนเลื่อนไปจะเป็นรูปใหม่ใช่ไหมคะ จะต้องมีขนาดลักษณะเท่าเดิมเป๊ะ เวลาเลื่อนกลับมาแล้วสามารถทับกับรูปเดิมได้สนิท ทีนี้เวลาการเลื่อนขนานนะคะ จากในรูปนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า ตัวสามเหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะ โดนเลื่อนไปเป็นสามเหลี่ยมสีชมพู ซึ่งหนูจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีลูกศรค่ะที่บอกทิศทางของการเลื่อน ตัวนี้นะคะ เราจะเรียกเขาว่าเป็นเวกเตอร์ เวกเตอร์จะมีทั้งขนาดและทิศทาง เราอาจจะเคยได้ยินคำนี้เวกเตอร์มาจากเอ่อเกี่ยวกับการเรียนเรื่องวิทยาศาสตร์นะคะ ทีนี้ขนาดและทิศทางอย่างตรงนี้เขาเลื่อนจากรูปสีน้ำเงินแม่จะเรียกรูปนี้ว่ารูปต้นแบบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจุดเริ่มต้นของลูกศรอยู่ตรงรูปสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็ปลายลูกศรหรือหัวลูกศรนะอยู่ที่รูปสีชมพู เราจะเรียกเขาว่ารูปที่ได้จากการเลื่อนขนาน โอเคนะ ทีเนี้ยเราลองดูค่ะ เวลาเราเลื่อนขนาน ถ้าเกิดสมมุติว่าตรงเนี้ยเราลองลากเส้นเชื่อมจุด เนี่ย จุดข้างบนของสามเหลี่ยมกับข้างบนของสามเหลี่ยม อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดเดียวกันที่เกิดจากการเลื่อน จุดนี้ก็เป็นจุดเดียวกัน หนูจะสังเกตเห็นว่าเมื่อแม่ลากเส้นเชื่อมจุดครบทุกจุด เกิดอะไรขึ้น เส้นทุกเส้นจะขนานกันค่ะ เห็นไหม เส้นตรงทั้งสามเส้นนี้เป็นเส้นตรงที่ขนานกัน นั่นแปลว่ารูปนี้คือรูปที่ได้จากการเลื่อนขนานจริงๆ แล้วก็พอเลื่อนไปแล้วมันทับกันสนิท keyword ของการเลื่อนขนานนะคะ ก็คือเมื่อเลื่อนไปแล้ว ตรงนี้นะ การเลื่อนขนานนะคะ เมื่อเลื่อน อ่ะ เมื่อนซะแล้ว เมื่อเลื่อนแล้วจะทับกันสนิท ไม่ว่าจะเป็นการสะท้อนหรือการหมุนก็แล้วแต่ สะท้อนแล้วก็ต้องทับกันสนิท หมุนแล้วก็ต้องทับกันสนิท การแปลงต้องทับกันสนิท เราถึงเรียกว่าเป็นการแปลงที่สมบูรณ์ เห็นนะคะ อย่างเพชรเนี่ย เพชรรูปที่หนึ่ง อันนี้คือรูปที่หนึ่ง เนี่ยค่ะ เป็นรูปต้นแบบเลื่อนมายังรูปที่สอง อันนี้คือภาพที่ได้จากการเลื่อนขนาน เพราะว่าเราสังเกตจากลูกศร อันนี้ทิศทางอะไร ทิศทางก็คือไปทางขวามือนะคะ แต่ขนาดเราอาจจะต้องดูในเอ่อเวลาเป็นสเกลที่เป็นการตีเส้นเหมือนลงกราฟแบบนี้ค่ะ อันนี้คือ ตัวแรกคือการเลื่อนขนาน ต่อไป การสะท้อน สะท้อนให้นักเรียนนึกถึงกระจก เวลาเราส่องกระจก หรือเอาง่ายๆค่ะ ทุกคนต้องเคยทำการเซลฟี่ในโทรศัพท์ เราจะได้ภาพตัวเราเอง ถูกไหมลูก แต่ว่าการเซลฟี่เนี่ยใช้กล้องหน้ามันจะได้รูปที่กลับด้านค่ะ กลับจากซ้ายไปขวา แต่จริงๆก็คือไซส์หรือขนาดคือตัวเราก็คือยังคงเป็นตัวเราแบบกระจกอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกัน การสะท้อนเราจะมีตัวสำคัญ เราเรียกว่า นี่นะคะ เราเรียกว่าเส้นสะท้อน หรือแกนสะท้อนนั่นเอง ซึ่งระยะห่างจากจุดที่เป็นรูปต้นแบบ มาถึงเส้นสะท้อนกับ จุดที่เป็นภาพที่ได้จากการสะท้อนมาถึงเส้นสะท้อนจะต้องเท่ากัน อันนี้เดี๋ยวพูดให้คร่าวๆ เดี๋ยวไปเจอกันในตัวการสะท้อนจริงๆ แล้วก็การหมุน การหมุนเนี่ยเราจะมีจุดตรึงหรือเราเรียกเขาว่าจุดหมุน นะคะ จุดหมุนและทิศทางของการหมุนจะมีสองทิศทาง ก็คือมาทางนี้เราเรียกเขาว่าตามเข็ม นาฬิกา แล้วก็ทิศทางที่ไปทางนี้ กลับไปทางนี้ อันนี้เรียกว่าทวนเข็ม นาฬิกา เนี่ยค่ะ มีทิศทางอยู่สองทิศทาง นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันในหัวข้อย่อยเนาะ ทีนี้วันนี้เนี่ยแม่จะมาสอนเรื่อง การเลื่อนขนาน นี่ค่ะ การเลื่อนขนานนะคะ การเลื่อนขนานเนี่ย อันนี้เป็นลักษณะของการเลื่อนขนานที่เราเจอในชีวิตประจำวัน ก็คือเช่นประตูบานเลื่อน เห็นไหมลูก มันก็จะเท่าเดิมเลยค่ะ อันนี้เป็นเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนาะ ต่อไปอันนี้เป็นลิฟต์ค่ะ ลิฟต์ก็เหมือนกันเลย เป็นตัวอย่างชัดเจนที่เราเจอเกี่ยวกับการเลื่อนขนาน ทีนี้อ่ะมาดู อันนี้อยู่ตัวอย่างที่สามนะคะ ใครมีหนังสือเปิดตามได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่สามเนี่ยเขาบอกว่าจงหาพิกัดของจุด P ซึ่งเป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานจุด P ด้วยเวกเตอร์ เอ็ม เอ็น อันนี้อ่านว่าเวกเตอร์ เอ็ม เอ็น นี่นะคะ เวกเตอร์ เอ็ม เอ็น หัวลูกศรอยู่ที่ตัว M ปลายลูกศรอยู่ที่ตัว N เห็นนะ เอ็ม เอ็น เนี่ยค่ะ ทีนี้เวลาดูเราจะเลื่อนจุด P อันนี้คือจุด P เราก็อาจจะใส่พิกัดของจุด P ไปก่อนค่ะ การอ่านพิกัดพิกัดเนี่ยเราจะอ่านที่ x แล้วก็ y โอเคนะ จุด P ตอนนี้จุด P เราพิกัดอะไรลูก มีใครบอกแม่ได้บ้างว่าจุด P พิกัดอะไร
สองสองค่ะ
อะไรนะลูก จุด P พิกัดอะไรคะ
สองสองค่ะ
อ๋อ สักครู่นะคะ
สองสองค่ะ
อ่าโอเค เมื่อกี้มีคนตอบมาแล้วนะคะ สุพิชาตอบมาว่าจุด P พิกัดสองสองถูกต้อง ดูยังไงเนี่ยค่ะ ลากลงมา เจอแกน x ที่สอง ลากไปทางซ้ายมือ เจอแกน y ที่สองนะคะ จุด P พิกัดสองสอง ทีนี้เวลาเราจะดูว่าเราจะขยับไปทางไหนให้ดูเวกเตอร์ เอ่อ การที่เราจะหาขนาดและทิศทางของเวกเตอร์ คือเราต้องสร้างให้เป็นสามเหลี่ยม หนูจะสร้างเป็นสามเหลี่ยมบนหรือสามเหลี่ยมล่างก็ได้ อันนี้แม่ต่อ เอ็ม เอ็น ออกมาให้มันเป็นสามเหลี่ยม การที่เราจะเดินจากจุด M ไปยังจุด N คือแม่ขยับมาทางตรงนี้ค่ะ ทางขวา ทางขวานะลูกสามหน่วย เห็นไหม แล้วแม่ก็ขยับขึ้นค่ะ ขึ้นไปอีกสี่หน่วย อ่า เพราะฉะนั้นทิศทางของการเดินของเรานะคะ ทิศทาง ทิศทางของการเลื่อนขนานนะคะ ก็คือไปทาง ไปทางขวาสามหน่วย แล้วก็ขึ้นสี่หน่วย ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าแม่หนูไม่ต่อมาเป็นสามเหลี่ยมล่างได้ไหมต่อเป็นสามเหลี่ยมบนก็ได้นี่ ถ้าสามเหลี่ยมบนนะคะ ทิศทางของหนูก็คือหนูจะเดินอะไรก่อนนี่เดินขึ้น ขึ้นก่อนค่ะ หนูจะขึ้นก่อนสี่หน่วย แล้วหนูก็เดินไปทางขวา สามหน่วยเหมือนกันค่ะ สรุปคือ ให้เดินขึ้นสี่แล้วมาขวาสามจะเดินทางไหนก่อนก็เดินเนี่ยถ้าเดินด้วยสามเหลี่ยมบนก็คือเส้นเหลืองก็คือขึ้นสี่ขวาสามถ้าเดินด้วยเส้นชมพูก็คือขวาสามขึ้นสี่ นะคะทีเนี้ยเวลาเดินอ่ะสมมติแม่เดินด้วยเส้นสีเหลืองแล้วกัน แม่ก็ หนึ่งสองสามสี่นี่มันจะได้จุดนี้ ถูกไหมคะแล้วก็ขยับไปทางขวาอีกสาม ก็หนึ่งสองสามมันก็จะจบที่จุดนี้นี่ค่ะ อันนี้เป็นสีดำแล้วกันเนี่ยค่ะเป็น P prime เวลาขยับหนึ่งครั้งเราจะใส่ขีดข้างบนหนึ่งครั้งอ่านว่า prime P prime เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นใครบอกแม่ได้ว่า P prime เนี่ยพิกัดอะไร
ห้าหกเหรอคะ
พิกัดห้าหกโอเคดีมาก นี่นะคะพิกัดห้าหก อันนี้เราเลื่อนด้วยเวกเตอร์นี่เห็นไหมอ่าเวกเตอร์เดียวกันเลย นี่ค่ะ การหา รูปที่ได้จากการเลื่อนขนานแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าในโจทย์มันไม่มีสเกลมาให้เรานะคะเรามานั่งตีตารางเองโอ้ มันก็จะเสียเวลามากมันสามารถทำแบบนี้ได้ค่ะ ต่อไปเป็นวิธีคำนวณนะคะ วิธีแบบคำนวณเลยง่ายๆคือเวลาเราเขียนพิกัด x y เราสามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่งคือแบบนี้ค่ะ x อยู่ข้างบน y อยู่ข้างล่าง อ่า x อยู่ข้างบน y อยู่ข้างล่างนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ จุด P ของหนูเนี่ยค่ะแม่ก็เลยเขียนได้ว่า x อยู่ข้างบนก็คือสอง y อยู่ข้างล่างก็คือสอง เราเขียนในลักษณะนี้ได้ค่ะ แล้วก็การเลื่อนนะคะก็คือบวกเราจะขยับไปอีกเท่าไหร่ก็คือบวกบวกด้วยเวกเตอร์ค่ะ เวกเตอร์ที่เราจะเขียน เวกเตอร์ที่เราจะเขียนนะคะ การเขียนเวกเตอร์คือ อ่าโน้ตไว้โน้ตไว้ การเขียนเวกเตอร์นะคะ การเขียน เวกเตอร์ ถ้าเกิดสมมุติว่าไปทางขวา ขวาจะเป็นบวกถ้าเกิดซ้าย จะเป็นลบ อีกอันนึงคือถ้าเกิดสมมุติว่าขึ้นจะเป็นบวก ลงจะเป็นลบสำหรับแกน x x จะมีแค่ขวากับซ้ายแกน y คือขึ้นกับลงโอเคนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะเราบอกว่า แต่เวลาเขียนหนูต้องเขียน x ไว้ข้างบนนะ เพราะว่าตำแหน่ง บนเนี่ยคือ x ตำแหน่งล่างคือ y เพราะฉะนั้น เวลาเราเขียนนะคะ เราต้องเขียนแกน x ก่อน ก็คือไปทางขวา หนูก็เขียนสามที่เป็นบวก นะคะ ต่อไปขึ้น ขึ้นก็คือแกน y ก็เป็นสี่ที่เป็นบวก หนูก็บวกกันได้เลยค่ะ ตำแหน่งแถวบนก็คือ x บวก x ข้างล่างคือ y บวก y หนูก็จะได้เป็น ห้า กับหก นี่ คำตอบเท่ากันไหม
ไม่
เท่ากันเลยค่ะ
ไม่
อันนี้คือจุด P prime
ประมาณสิบโมงนะครับ มีอะไร
โอเคไหม อันนี้คือการคำนวณเนี่ยค่ะดังนั้น
ผมไม่แน่ใจไม่นางวีก็น้องวีนะครับเพราะว่าน้องน้องน่าจะกลับไป
จุด P prime ของเราก็คือห้า กับหก
ครับผม
เสร็จแล้ว อันนี้คือถ้าไม่มีรูปมาให้นะ แล้วเรารู้ว่าเขาบอกเวกเตอร์ว่าขยับซ้ายขยับขวาขยับบนขยับล่างเนี่ยค่ะ
อันนี้แล้วแต่ที่พิจารณาเลยครับเพราะว่า
หนูสามารถคำนวณได้แบบนี้เลย
คือคือถ้าจะให้เด็ก
และอีกอย่างหนึ่งคือ
ข้อสอบเออเราก็แค่แบ่ง
จากตรงเนี้ยเราสามารถเขียนเป็นสมการที่เอาไปใช้ได้ด้วย
ให้ให้ข้อสอบดู ก็ได้ครับ
นั่นก็คือ
พี่ชมพูก็อ่า
เนี่ยค่ะ จากตรงนี้นะ
ไปดู
แม่สังเกตเห็นว่า P คืออะไร
แยกแยก
จุดเริ่มต้นค่ะ
ถ้าจะให้ตอบเออครับกับสำเนา
จุดเริ่มต้นบวกเวกเตอร์
เป็นสำเนาก็ได้ครับแล้วก็เป็นนั้น ครับเพื่อที่ว่ามันจะได้แยก
เท่ากับ
คนที่ตอบ
จุดใหม่
ต้องออกมา
อ่า จุดเริ่มต้นบวกเวกเตอร์เท่ากับจุดใหม่ เพราะฉะนั้นอันนี้จำไว้ก่อนเดี๋ยวเจอโจทย์ที่มันต้องใช้อ่ะ เดี๋ยวแม่จะบอกว่า ใช้ตอนไหน
ได้อยู่ครับพี่ชมพูเพราะว่ามัน
นะคะ นี่นะจุดเริ่มต้นบวกเวกเตอร์เท่ากับจุดใหม่ดังนั้นถ้าหนูอยาก
ให้เราถ้าเราระบุ มัน
ได้เวกเตอร์แต่เขาให้จุดใหม่
ใช่ครับ ลองทดลองมา
กับจุดเริ่มต้นมา หนูก็เหมือนย้ายข้างสมการ หนูก็จะได้จุดใหม่ลดลบจุดเริ่มต้นเท่ากับเวกเตอร์ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถย้ายย้ายข้างสมการได้ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้ต่อไป มาดูตรงนี้ค่ะ
คือ
ตัวอย่างที่สี
คือเอาเป็นว่าถ้าเด็ก่
ตัวอย่างที่สี่เนี่ย เขาบอกว่า กำหนดสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีจุด A ที่พิกัด สี่ลบสอง จุด B ที่พิกัด สาม สาม จุด C ที่พิกัด หก สอง ในรูปสีน้ำเงินเขาลงพิกัดไว้ให้แล้วนะคะ จงเลื่อนขนานสามเหลี่ยม เอ บี ซี ด้วยเวกเตอร์ เอ็ม เอ็น ใครมีหนังสือหรือใครมี iPad ใครมีชีตแล้ว ลองทำตามได้เลย นะคะ อันเนี้ยเลื่อนขนานด้วยเวกเตอร์ เอ็ม เอ็น หนูก็มาดูลูกเวกเตอร์ เอ็ม เอ็น ของหนูเนี่ย มันเลื่อนไปในแนวไหน อ่ะ อันนี้นะคะ จากจุดเริ่มต้น มาตรงนี้แม่ก็บอกว่านี่ค่ะ แม่ต่อสามเหลี่ยมมาแบบนี้นะคะ มันก็คือไปตามแนวแกน x แต่ว่าเป็นแกน x ซ้ายมือ ถูกไหม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย มันมีสี่ช่อง แสดงว่าเราไปซ้าย สี่ แล้วเราเป็นยังไงต่อเราขึ้น ขึ้นอีกสอง ซ้ายสี่ขึ้นสองนี่เขาก็บอกมาแล้ว ถูกไหมคะ ซ้ายสี่ขึ้นสองเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินให้เดินทีละจุด ให้เดินทีละจุดนะ เราก็จะได้ว่าจุดแรกจุดแรกเนี่ย B นะคะ B ก็ซ้ายสี่ก็หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ขึ้นสองหนึ่งสองเนี่ยค่ะ เราได้จุด B พามอยู่ตรงนี้ ต่อไป จุด C ก็ซ้ายสี่หนึ่งสองสามสี่ขึ้นสองหนึ่งสองเนี่ยค่ะ จุด C พามอยู่ตรงนี้ ต่อไป A ซ้ายสี่ก็หนึ่งสองสามสี่ขึ้นสองก็หนึ่งสองเนี่ยค่ะ ได้ A พามอยู่ตรงนี้แล้วหนูก็ลากเส้นเชื่อมจุด โอเคนะ โอโอโอมีเสียงอะไรเอ่ย ลากเส้นเชื่อมจุดค่ะ หนูก็จะได้รูปจากการเลื่อนขนานเหมือนเดิมเป๊ะ เห็นไหมเหมือนเดิมเป๊ะ ลองดู ลาก เส้นเนี่ยค่ะดูว่ามันขนานกันไหมอ๋ออ๋อแม่แม่ลากผิดแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ เนี่ยอันนี้คือเส้นประที่เราได้ เห็นไหมลากเส้นเชื่อมจุดเดิมกับจุด ใหม่มันก็จะเป็นสามเส้นที่ขนานกัน อันนี้ก็คือได้แล้วอ่ะมีใครบอกแม่ได้บ้างว่าพิกัดของจุด A คือเท่าไหร่คะ A พาม A พาม
ศูนย์ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ศูนย์ดีมาก B พามล่ะลูก
ลบหนึ่งห้า
อ่าลบหนึ่งห้า C พามล่ะคะ
สองสามค่ะ
สองไม่ไม่สามสี่สี่อยู่นี่อยู่นี่เออสองสี่
อ๋ออ๋อ
อ่ะสองสี่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำแบบนี้ก็ได้หรือจะทำแบบที่แม่พาโดยใช้การคำนวณก็ได้ ตอนนี้เรามีเวกเตอร์แล้วเวกเตอร์ของเราคือ เวกเตอร์ที่เราใช้ก็คือขึ้นสองอ่าบวกสองซ้ายสี่ต้องเป็นลบสี่ถูกไหมลูกอันนี้คือเวกเตอร์ที่เราใช้ เราหาลองหาก็ได้ A นะคะบวกกับเวกเตอร์เนาะ A ก็คือจุดสี่ลบสองนะคะบวกเวกเตอร์ บวกเวกเตอร์ก็คือสองกับลบสี่นะคะก็จะเท่ากับ A prime ของหนูก็จะได้สี่บวกสองเนี่ยได้หก เอ่อเวกเตอร์เวกเตอร์ ของเรามีหกไหมเนี่ย
แม่เรียงผิดหรือเปล่าคะ
อะไรนะลูก อ๋ออ๋อซ้ายสี่
ต้องเอาสะลบสี่
โอเคโอเค ขอบคุณค่ะ ดีมากที่ช่วยกันดู <laughs> ซ้ายสี่ต้องเป็นลบสี่กับสองเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้ศูนย์ อันนี้ก็จะได้ศูนย์ A ได้ศูนย์ ศูนย์นะคะ อันนี้ได้ A prime แล้ว ต่อไป B ของเรา B ของเราก็คือ สาม สาม บวกกับเวกเตอร์ก็คือลบสี่ สองเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้ B prime ของเราเนี่ยก็คือลบหนึ่งกับห้าเนี่ยตรงเป๊ะเลย แล้วก็ C ของเราเนี่ยจุด C ก็คือหก สอง แล้วก็บวกกับเวกเตอร์ก็คือลบสี่ สอง ก็จะได้ C prime ของเราเนี่ยก็จะเป็นสองกับเอ่อสี่ตรงเป๊ะเลยทุกจุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้การคำนวณ ใครที่ใครที่กลัวแบบเลื่อนจุดหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ่อพลาด หนูก็อาจจะมาคำนวณแบบนี้ และเอาคำตอบ และเอาคำตอบที่ได้แต่ละอันนะคะ จุด A prime B prime C prime เนี่ยไปพอตเป็นรูปแล้วก็ลากเส้นก็ได้ เออ โอเคนะ ต่อไป ตัวอย่างที่ห้า ตัวอย่างที่ห้านะคะ ตัวอย่างที่ห้าเนี่ยก็เป็นให้ดูว่าอันเนี้ยเขามีภาพต้นแบบกับภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานไว้ให้หนู เขาให้หาเวกเตอร์น่ะมาแล้ว เมื่อกี้จำได้ไหมสมการที่แม่บอกคืออะไรนะจำได้ไหมสมการที่แม่ตีกรอบสีเหลืองๆไว้
จุดเริ่มต้นบวกเวกเตอร์เท่ากับจุดใหม่ค่ะ
เออ จุดเริ่มต้นบวกเวกเตอร์นะคะ เท่ากับจุดใหม่ โอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่จะช่วยเรานะคะ พอเป็นอันนี้เนี่ยเขาอยากได้เวกเตอร์หนูก็ย้ายข้าง เพราะฉะนั้นมันก็คือเวกเตอร์เนี่ยจะเท่ากับจุดอะไรลูก จุดใหม่ลบอะไร จุดเริ่มต้น
เริ่มต้น
ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหนูก็มาดูค่ะ เราอาจจะเอาจุดเดียวก็ได้ค่ะ จะเอา A กับ A prime B กับ B prime หรือ C กับ C prime ก็ได้ เพราะเวกเตอร์ที่ใช้ในการเลื่อนขนานจะเป็นเวกเตอร์เดียวกันเสมอ โอเคนะ อ่ะ สมมติแม่อยากได้จุด A กับ A prime มาหาเวกเตอร์ เราก็มาดูจุด A ของแม่พิกัดอะไรคะ
สี่หนึ่งค่ะ
สี่หนึ่งค่ะ
อ่ะสี่หนึ่งจุด A พามของแม่พิกัดอะไรคะ
ลบสามเอ๊ะ ลบหนึ่ง
ลบ
ลบ
ลบสาม
หนึ่งสาม
ลบหนึ่งกับ
สาม
ลบสามค่ะ
ลบสามเป็นเป็นเป็นลบนะลูกนี่ข้างล่างนะเป็นลบนะลบหนึ่งกับลบสามเพราะฉะนั้นเวกเตอร์ของหนูก็จะเท่ากับจุดใหม่คือลบหนึ่งลบสามนะคะลบจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของหนูคือสี่กับหนึ่ง เท่ากับเวกเตอร์ อ่ะก็ลบกันหนึ่งลบด้วยสี่ก็ได้ลบอะไรลบห้าถูกไหมอันนี้ ลบสามลบหนึ่งก็ได้ ลบสี่เ
ลบ
ลบสอง
พราะฉะนั้นเวกเตอร์ของหนูอ่ะแปลความหมายจากลบห้ากับลบสี่สิมันแปลว่าแม่ต้องเดินยังไงลูก
เดินไปทางซ้ายห้า
อ่าโอเค
เดินลงสี่
ว่า เลื่อนไปซ้ายห้าหน่วย ถูกไหมคะเพราะว่าลบลบเป็นซ้ายถ้าเกิดแกน x ลบเป็นซ้ายบวกเป็นขวาต่อไปก็ลงถูกไหมลูกลงสี่หน่วยนั่นเองเออเนี่ยได้แล้ว
ค่ะ สี่
นะคะ ลองดูก็ได้ เนี่ยจากอันนี้มาอันนี้ เนี่ยจากตรงนี้มาตรงนี้สร้างเป็น สามเหลี่ยมปุ๊บเนี่ยค่ะลงหนึ่งสองสามสี่ลงสี่จริงๆซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าจริงๆค่ะ นี่ ลงสี่ซ้ายห้าถูกต้องเนี่ยอันนี้คือเวกเตอร์ที่ได้จากการเลื่อนขนานของเรานั่นเอง โอเคนะเพราะฉะนั้นสมการนี้นะลูกมีค่ามากเลยนะคะถ้าเขาให้ จุดใหม่กับเวกเตอร์มาอยากได้จุดเริ่มต้นหนูก็ย้ายข้างสมการเอาค่ะ สมการนี้หากิน ตลอดนะคะสำหรับเรื่องการเลื่อนขนานนะลูก แล้วก็ใช้การคำนวณแบบเนี้ยแบบที่แม่สอนเขียนเนี่ย ในการหาก็จะง่ายขึ้นไม่ต้องไปเสียเวลาในการวาดรูปแต่ถ้าเกิดสมมติว่าแบบฝึกหัดมันสั่งให้หนูวาดรูปลงไปในนั้นนะคะในหนังสือเขาจะมีตารางมาให้เนาะหนูก็จัดการวาดรูปได้นะคะ อ่ะทีนี้ต่อไปแม่เชื่อว่ารูปข้างล่างเนี่ยทุกบ้านมี โต๊ะรีดผ้าโต๊ะรีดผ้าก็ใช้หลักการของการเลื่อนขนานในการปรับระดับหนูจะปรับให้มันสูงขึ้นปรับให้มันน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการเลื่อนขนานหมดเลยอ่ะทีนี้ มาดูแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสองหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสองถึงหน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะตัวนี้นักเรียนสามารถทำลงในหนังสือของเราได้เลยอ่ะอันนี้เขาก็ให้ตอบคำถามเฉยๆรูปสามเหลี่ยมคู่ใดอาจจะอาจเกิดจากการเลื่อนขนานด้วยเวกเตอร์ พี คิว นี่เวกเตอร์ พี คิว ตรงนี้นะคะหนูก็นับเนาะจุด A กับจุด A A กับ A prime แต่อันนี้มันอาจจะเป็นตัวอักษรอื่นนะคะ หนูก็สังเกตดูว่า ถ้าเกิดสมมติว่า มันเป็นการเลื่อนขนานจริงๆ หนูจะต้องขยับจุดทั้งสามจุดของรูปสามเหลี่ยมนั้นเลื่อนไปเป็นตัวใหม่ได้เหมือนกันนะคะ ให้ทำข้อหนึ่งใหญ่ อันนี้กับข้อสองใหญ่ สองใหญ่เป็นการเลื่อน เห็นไหมคะ ด้วยเวกเตอร์ทั้งสามนี้ อ่า เลื่อน เลื่อนรูปนี้นะคะ รูปต้นแบบคือ A D C B เนี่ย เลื่อนด้วยเวกเตอร์ทั้งสามนี้ นะคะ แล้วก็อันนี้ให้อธิบายลักษณะของเวกเตอร์ เราจะมีทั้งหมด จะเยอะนิดนึง แม่ไม่ได้ทำให้หมดทีเดียวนะคะ ทำข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ การบ้านวันนี้ มีตารางให้แล้ว ในหนังสือก็มีทำเลยลูกทำในหนังสือได้เลย แล้วก็ถ่ายรูปส่งตามปกตินะคะ แต่ว่า อ่า เวลาส่งแม่จะให้ส่งเป็นหนึ่งชิ้นคือการเลื่อนขนานแบบฝึกหัดเนี่ย ทั้งหมดที่เรามี เอ่อ กี่รูกี่ข้อเนี่ย เก้าข้อเนี่ย ส่งในครั้งเดียวกันนะคะ ส่งในครั้งเดียวกัน เป็นการเลื่อนขนาน เนาะ โอเคนะคะ การเลื่อนขนานเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ทำข้อหนึ่งถึงห้า แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเราก็หยุดทำแบบฝึกหัด ก็คือไม่ได้เรียนทางซูม แล้วเจอกันวันพุธ วันพุธเราก็จะมาทำที่เหลือนะคะ การเลื่อนขนานก็จะจบวันพุธ วันศุกร์เราก็จะขึ้นการสะท้อน โอเคนะ ทุกอย่างแม่พยายามยึดหนังสือ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีปัญหาเวลา เอ่อ ถ้าใครไม่มีเครื่องปริ้นอะไรเงี้ย จะได้สะดวกสะดวกเรานะคะ โอเค